เดี๋ยวพามาเบ่งเนาะพามาเบ่งงานลูกแม็กเราสามเดือนเต็มเยอะเงินไม่ดูไม่ดูเนาะท่าเลยท่าไม่ดูก็ไม่แต่เนาะพากันแล้วเนาะยิง,ยงจะดึงก่อนเลยเนาะลูกข้างเนาะลูกยิงแล้ว ้าบ่มีลูกยิ่งแล้วบ่จำเป็นต้องชับดินเนาะบ่ได้เห็ดคัดปอกเดอ้อผมมันบ่จำเป็นไหนก็ได้คัดปอกเพราะว่าคัดปอกเห็ดคัดปอกแต่ว่ายังถือเล็กทือเล็กถังไปคือเกา่ามันจำเป็นเนาะบุกคนจะเป็นกันเนาะที่เห็ดไงนนเนาะ น,นี่คือกุลัดมันกุลัดแบบนี้ดีหลอกสองสันเนาะระบบไกลกับหลอกหลอกไว้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้หักหรือว่าลดที่จอดพอดีเนาะสำคัญมันคือเห็ดหนาเนาะหนาเขิมไปมันถ้าาเห็ดเพียง เห็ดเพียงมันก็นจะโปรแตกอันนี้คือค้อดมันเนาะแล้วก็ตับเกี่ยวเขาตับเกี่ยวสิบเจ็ดอันนี้มันเราบอรสามเนาะนี่สิบเจ็ดมาจ่อหงชอหงแลวกพ็พาพาลงไปแจ๊แปดหันเขาเนาะหันอัดตัวนี้ไว้ ส่วนสวบน้องมันมีอันเดอร์กลดเนาะมาผ่าผ่าแล้วก็ขอเขาเอามีแห้งนีบเขาเนาะเล่าหนี่ยาเก้าสิบห้าเน้นลูกค้าบอกเก้าสิบห้าเส้นเห็ดไหนนี่เนาะมันคือตัวที่ลองเห็ดลองตัวที่ทดลอง เนาะไก่ okay. ตัวนี้มันจะหลอกไว้เนาะหลอกกับที่ตัวนี้ไว้กดดีของมันตัวนี้คือตัวทดลองเนาะแล้วไก,ก่ทกเนาะไก่กลงไปสนใจกะทักมาเด้อทักมาทางเฟสเนาะ งานมืองานมือตัวเราเนาะเดีว๋วอะทักมาทางเบอร์ก็ได้เดี๋ยวสีปบาเบอร์นะอย้อยู่กองคอมเมนต์เนาะตัวนี้มีแต่เนาะตัวนี้ไม่ดู ไปยังหูราคากะทักมาเนาะวัดแอปก็ได้เดี๋ยวปลาเบอร์ไปให้